โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art slayer นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Artist หนึ่งศูนย์หนึ่ง EP ที่สามแล้วฮะ <laughs> มาถึง EP ที่สามแล้วว่า ก็ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สงสัยแล้วก็ request กันมาเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าใจกันนะครับว่ามันต้องฝึกเส้นก่อน ก่อนที่จะไปฝึกอย่างอื่น แต่ว่าการฝึกเส้นเนี่ยมันต้องฝึกยังไงล่ะนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ส่งภาพวาดมาให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใน Discord นะครับ ใน Facebook ก็ตามแต่นะครับ ก็ส่งมาให้ดู แล้วก็งานส่วนใหญ่ที่ส่งมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นกันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือรู้หมดแหละนะครับว่ามันต้องฝึกยังไงนะครับ ขึ้นโครงยังไง Anatomy ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเส้นมันไม่ได้นะครับ พอเส้นมันไม่ได้เนี่ยการวาดมันเลยมีปัญหาผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆก็เหมือนกับการที่เราอยากจะลายมือสวยอะถ้าเราอยากจะลายมือสวยเราต้องคัดลายมือจริงไหมถ้าเราไม่คัดลายมือเลยอะต่อให้เราจะเขียนเยอะเขียนบ่อยแค่ไหนเนี่ยมันมันแทบที่จะลายมือเราแทบจะจะไม่สวยขึ้นอะมันมันแค่อยู่ในแบบว่าอยู่ในระดับที่มันเขียนได้อะเขียนรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ ลายมือหมอไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นช่วงสมัยเรียนเงี้ยผมก็ตั้งแต่ประถมละนะครับจนถึงแบบโหจนจบมัธยมคุณครูก็จะเขียนไม่รู้ว่าสมัยนี้มีให้เขียนหรือเปล่านะก็คือแบบคุณครูก็จะเดินเข้ามาที่ห้องนะครับแล้วก็จดอะไรก็ไม่รู้บนหน้ากระดานแล้วก็ให้เราเขียนตามนะครับแล้วก็หรือแบบเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เปิดหนังสือ เปิดบทนั้นบทนี้แล้วก็ <laughs> ติ๊กติ๊กติ๊กให้เราเขียนให้เราจดแล้วไปส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบจดเยอะมากจดจนมือหงิกเลย แต่เราจดเยอะขนาดนั้นน่ะแต่ทำไมลายมือเราถึง ไม่ได้สวยขึ้นผมจดมาตั้งแต่ประถมยันจบมัธยมมาหลายปีแล้วก็ ก็ไม่เห็นว่ามัน ลายมือมันจะสวยขึ้น <laughs> แล้วคนที่เขาลายมือสวยขึ้นเขาทำยังไงเขามีการคัดลายมือครับ เขาจะมีการคัดลายมือ ให้มันสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือภาษาไทยเอ่ยนะครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีการคัดลายมือ การวาดรูปก็เหมือนกันครับถ้าเส้นคุณไม่ได้คุณก็ต้องไปคัดลายเส้นนะฮะ คุณต้องไปคัดลายเส้นให้สามารถคุมเส้นได้ก่อนครับเพราะถ้าคุมเส้นไม่ได้เนี่ยต่อให้คุณรู้หลักสูตรการฝึกวาดที่มันดีขนาดไหนงานก็จะออกมาแป๊กอยู่ดีฮะแล้วฝึกเส้นมันต้องฝึกยังไงบ้างวันนี้ผมเลยเอาเทคนิคฝึกเส้น ที่ ใช้ได้จริงนะครับเราก็ทดลองมากับเพื่อนๆหลายคนแล้วนะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันการฝึกเส้นเนี่ยมีอยู่แค่สองระดับเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสองระดับที่แยกย่อยออกไปอีกทีนะครับระดับแรกคือฝึกเส้นให้อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ครับ วิธีการฝึกนะครับให้เราสามารถที่จะควบคุมเส้นให้มันได้ดังใจเนี่ย อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกลากเส้นก่อนและเส้นที่เราควรฝึกเป็นอันดับแรกนะครับก็คือเส้นตรงนะครับฝึกลากเส้นตรงทุกมุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวตั้งนะครับขีดจากล่างขึ้นบนขีดจากบนลงล่างหรือขีดจากมุม แนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงเฉียงซ้ายเฉียงขวาเฉียงขึ้นเฉียงลงเขียนไปให้หมดเนี่ยพยายามฝึกเส้นตรงให้ได้เยอะที่สุดและพยายามทำให้มือนิ่งที่สุดไม่ต้องเป็นต้องไปซีเรียสนะครับว่าเส้นมันจะคมหรือไม่คมนะฮะ ขีดไปก่อน นะครับขีดไปก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้มือตัวเองเนี่ยสั่น หรือเส้นสะบัดหรือเส้นเบี้ยวนะครับหรือว่าเราคุมเส้นไม่ได้เนี่ย ให้เราขีดไปก่อนนะครับคุมเส้นให้มันแบบ ให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงที่สั้นหรือว่ายาวนะครับเพื่อนๆฝึกได้เลยพอฝึกเส้นตรงให้ชำนาญแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกลากเส้นโค้งครับ ฝึกเส้นโค้ง เส้นโค้งนี่มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งคลื่นทะเลนะครับหรือเส้นโค้งส่วนใหญ่นะครับที่ผมแนะนำให้คนที่มาปรึกษาผมหลายๆคนฝึกก็คือเส้นโค้งที่เป็นลักษณะวงกลมครับ คือบอกให้ไปวาดวงกลมดีกว่าถ้าให้ไปฝึกเส้นโค้งนะเพราะว่าการวาดวงกลมเนี่ยมันคือการฝึกเส้นโค้งทุกมุมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นมุมแนว แนวโค้งด้านซ้ายโค้งด้านบนนะครับโค้งด้านล่างโค้งด้านขวาอะไรเงี้ยมันมันโค้งทุกมุมทุกองศา ผมคิดว่าการฝึกวงกลมเนี่ยมันคือการฝึกเส้นโค้งที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือไปฝึกวงกลม นะวาดวงกลมแล้ววาดวงกลมให้มัน ให้มันกลมที่สุด นะครับกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้พยายามวาดวงกลมให้กลมที่สุดนะครับฝึกสองอย่างนะครับฝึกเส้นตรงให้ตรงที่สุดนะครับให้นิ่งที่สุดไม่จำเป็นต้องเส้นคมก็ได้นะครับส่วนวงกลมก็เหมือนกันวงกลมเนี่ยพยายามลากนะครับพยายามคุมวงกลมให้มันให้มันกลมที่สุดแน่นอนว่าการฝึกมันต้องใช้เวลานะครับผมใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับคนที่ มีปัญหาเรื่องเส้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะฝึกแบบเนี้ยทุกวันทุกวันเนี่ยช้าสุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะคุมเส้นได้แล้วนะครับลองฝึกดูนะฮะว่างๆนะครับหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วขีดเส้นลองฝึกคุมเส้นดูก่อน แล้วทีเนี้ย พอคุมเส้นได้แล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มฝึกลากเส้นง่ายๆนะครับโดยการ วาดลายเส้นพวกกราฟิกต่างๆนะครับภาพ doodle art นะครับหรือแม้กระทั่ง ภาพลายไทยอะไรเงี้ยพวกลายกระหนกอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆ อยากจะฝึกเส้นให้เก่งไวที่สุดอันนี้ผมแนะนำแนะนำให้ตัดทับงานไอดอลของตัวเองครับตัดเส้นทับงานไอดอลของตัวเองเลยฮะเพื่อศึกษาว่าเส้นที่เราอยากได้มันควรจะต้องคุมยังไง ในสมัยก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับมันช่วยได้มากสำหรับคนที่ต้องการฝึกเส้นให้เก่งไวที่สุดนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็มองว่าวิธีนี้มันผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า มันผิดศีลธรรมไหมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าถ้าเราทำไปเพื่อการฝึกฝนนะครับ คิดว่า มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราไม่ได้ลอกเลียนแบบนะครับ แต่เราลอกและเลียนแบบ ผมไม่ได้บอกให้เพื่อนๆไปก๊อปปี้หรือว่าลอกคอนเทนต์เขานะครับ เพราะการก๊อปปี้หรือลอกคอนเทนต์นั่นคือผิดลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆคือให้คุณพยายามลอกวิธีการเขาครับ เหตุผลที่ให้เพื่อนๆตัดทับลายเส้นของเขาไปเนี่ย เพื่อเพื่อนๆจะได้รู้วิธีการลากเส้นของเขานั่นเองครับ ว่าเส้นไอดอลที่คุณอยากจะได้ มันลากยังไงนะครับ มันลากยังไง ลองเอางานของเราไปทาบเขาดูครับ อันนี้ช่วยได้จริงๆ ในสมัยที่ผมยังเรียนหนังสือเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าการลอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะลอกหรือว่าก๊อปปี้จุดเด่น จุดแข็งวิธีการของแต่ละคนมารวมเป็นตัวของคุณที่ดีที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดได้ครับ นั่นคือโลกของความเป็นจริงครับและการฝึกทั้งหมดนี้จะทำให้เพื่อนๆอยู่ในระดับที่สามารถคุมเส้นได้ครับ มือไม่สั่นเส้นไม่เบี้ยววาดรูปได้สบายมากขึ้นนะครับ นี่คือการฝึกเส้นในระดับที่หนึ่งโอเค มาต่อไปเป็นการฝึกเส้น เลเวลหรือระดับที่สองครับ ระดับที่สองนะครับก็คือการฝึกเส้นให้อยู่ในระดับที่ชำนาญครับ การฝึกเส้นให้ชำนาญเนี่ยมันมีสายหรือมีคลาสให้เลือกนะครับ เหมือนเกมเลยนะ ใครที่เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยก็จะมีคลาสแยกนะครับ มีสายแยกให้เลือกถูกไหมครับ เส้นก็เหมือนกันครับ เส้นก็มีคลาสแยกให้เลือกเหมือนกัน ในสายในแต่ละคลาสเนี่ยการฝึกฝนให้ชำนาญไม่เหมือนกันนะครับนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอาเส้นเนี่ยมาฝากเพื่อนๆอยู่สามสไตล์แล้วกันนะครับสามสไตล์สามคลาสแล้วกัน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากนะครับ มันมีเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเลือกอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ประมาณสามคลาสใหญ่ๆนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาเลือกกัน อ่ะแล้วมาดูคลาสแรกดีกว่า มาดูสายแรกนะครับ ก็คือการฝึกเส้นให้คมครับ นี่คือสายคมฮะ เส้นคมแบบเส้นต้องคมกริบ งานต้องเนี้ยบดูสะอาดตาที่สุด งานต้องคมจนสะดุดตาครับ นี่คืองานเส้นสายคมนะฮะ ขั้นตอนของการฝึกเส้นให้คมนะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกดัดเส้นให้คมนะครับ มันมีวิธีการดัดเส้นให้คมอยู่เยอะมากนะครับ พยายามลากเส้นนะครับ พยายามคุมน้ำหนักข้อมือให้ปลายมันแหลม แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยก็แหลมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเอ่อเริ่มต้นจากการลากเส้น พอไปถึงจุดยกมือ จุดจบของเส้น มันต้องแหลมทั้งหัวและหางครับ เส้นต้องแหลมและคมอะสายนี้จะพยายามเน้นความคมแล้วก็ความแม่นในการปาดเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ใจร้อนอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าชอบเนี่ยก็พยายามดัดให้ได้นะครับ พยายามทำให้หัวและท้ายของเส้นเนี่ยมันแหลมฮะต่อไปเพื่อนๆพอเส้นคมแล้วใช่ไหมพอเส้นคมเนี่ยให้เพื่อนๆฝึกเส้นโดยการลากเส้นให้มันต่อกันครับ พยายามลากเส้นให้มันต่อกันเป็นเส้นเส้นเดียวครับ สมมติว่าวาดอยู่สองเส้น เอาสองเส้นนี้มารวมกันให้มันกลายเป็นเส้นเดียวแบบเนียนตาที่สุด วิธีการฝึกเส้นตรงนี้มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกการวาดทรงผมได้คมและพลิ้วขึ้นครับ ถ้าเพื่อนๆต่อเส้นได้แล้วเส้นคมด้วย เส้นจะยิ่งดูน่าดึงดูดมากขึ้นครับ การวาดทรงผมของตัวละครมันจะสวยขึ้นนะ พยายามฝึกต่อเส้นนะครับ พยายามฝึกต่อเส้น ลองฝึกจากการวาดผมตัวละครนะครับ ลองลากแล้วให้พยายามให้เส้นมันมาประจบกัน การฝึกเส้นคมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอาศัยความแม่นยำพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามพยายามใจเย็นนะครับ พยายามลากๆ อย่าพยายามตวัดข้อมือนะครับ เส้นคมมันต้องแบบ มันต้องลากไปทั้งแขนนะครับ ถ้าอยากให้มันคมและนิ่ง พยายามลากไปทั้งแขนนะครับ ส่วนตวัดข้อมือเนี่ยคือการ ตวัดเส้นระยะสั้นนะครับ เส้นแบบสั้นๆนะครับ การตวัดข้อมือมันจะแบบเส้นมันจะไปได้ไม่ไกลนะครับ แต่การต่อเส้นเนี่ย ก็คือเพื่อนๆอย่าพยายามตวัดข้อมือ เพราะว่าเส้นมันจะลากไปได้ไม่ยาว เพราะส่วนใหญ่เนี่ย สายคมนะครับ ส่วนใหญ่ ก็คือจะวาด ผู้หญิงกัน นะ คนที่เส้นคมๆส่วนใหญ่จะเน้นวาดผู้หญิงกัน เพราะว่ามันต้องวาดทรงผมที่แบบส่วนใหญ่ทรงผมผู้หญิงก็ที่ชอบวาดก็จะเป็นผมยาวใช่ไหมผมยาว หรือต่อให้ผมสั้นก็ตามนะครับ มันต้องใช้วิธีการลากเส้นแล้วความแม่นยำต้องสูงอะไม่งั้นผมออกมาไม่คมไม่สวย มันต้องใช้ความแม่นยำอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพยายามดัดแล้วฝึกให้ได้นะครับผมลองดัดแล้วฝึกให้ได้ พยายามทำเส้นให้หัวและหางของเส้นเนี่ยมันแหลมและคมฮะแล้วก็พยายามฝึกต่อเส้นบ่อยๆนะครับ พยายามทำเส้นให้มันโค้งมาประจบกันให้ได้แม่นยำที่สุด พอเพื่อนๆฝึกได้แบบนี้มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้คลาสการวาดเส้นคมไปครับ เส้นคมเนี่ยมันมีระดับมีเลเวลของมันด้วยนะครับ ช่วงระดับแรกๆนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้เส้นที่ มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ถ้าในบนคอมพิวเตอร์นะในใช้เส้นที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ในการฝึกเส้นคมนะฮะใช้เส้นที่มันใหญ่หน่อย มันจะได้ตัดเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะได้ต่อเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ในช่วงที่มันต่อเส้น เพราะเส้นมันใหญ่มาก มันก็จะต่อเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราคุมให้มันชำนาญขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มเลเวลโดยการลดขนาดเส้นลงมานะครับ ลดขนาดเส้นลงมาให้มันเล็กลงกว่านี้ นะครับ อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าอาจจะสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ หรืออาจจะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรก็ว่าไปนะครับ เส้นมันจะคมมากขึ้นครับ เส้นมันจะคมมากขึ้นแต่ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนของคุณนะว่าคุณฝึกฝนบ่อยแค่ไหนครับนี่คือการฝึกเส้นให้คมนี่คือคลาสที่หนึ่งการฝึกเส้นให้คม ต่อไปเรามาดูคลาสที่สองกันดีกว่า คลาสที่สองคลาสที่สองเนี่ยก็มีคนทำเยอะเหมือนกันนะครับผมเองก็เห็นคนไทยวาดสายนี้ก็เยอะ นะครับก็คือการสานเส้นครับ สานเส้นสานเส้นนี่ไม่ต้องเน้นคมก็ได้นะครับไม่ต้องเน้นคมก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความความคมความแม่นยำในการแบบประจบเส้นในการแบบให้เส้นมันมาประจบกันหรือว่าทำให้เส้นมันมันต่อกันแล้วให้มันเนียนตาอะไรเงี้ยไม่มันไม่จำเป็นต้องไปฝึกตรงนั้นนะครับแต่ว่าการสานเส้นเนี่ยมันทำให้ภาพแต่ละภาพที่มันออกมาเนี่ยมันดูดุดันขึ้นนะครับมันดูดุดันขึ้นมันดูมันดูมีมิติขึ้นนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอในมังงะเนาะเจอในมังงะเจอในพวกแบบหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะมีการสานเส้นเพื่อเพิ่มนะครับเพิ่ม detail ตัวละครเข้ามานะครับถ้าเป็นเส้นคมเนี่ยเขาจะอาศัยโดยการถมดำเลยหรือไม่ก็ลงเงานะครับลงสกรีนเลยแต่ว่าถ้าเป็นสานเส้นเขาจะสานแทนเงาเลยครับเขาจะสาน detail texture ต่างๆเนี่ยแทนเงาเพื่อให้ภาพมันออกมาดูแบบดุดันมากขึ้นโดยเฉพาะตัวละครที่มีกล้ามนะครับ นะโดยเฉพาะฉากแอคชั่นอย่างเงี้ยแบบมันต้องอาศัยพวกเส้น speed เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉากต่อสู้อะไรเงี้ยสายสานเส้นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแล้วดูสนุกมากนะครับเวลาดูแบบพวกแนวการ์ตูนหรือแนวมังงะที่มันเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีหรือว่าเป็นแนวต่อสู้เนี่ยแนวสานเส้นจะทำออกมาได้ดีนะครับแล้ววิธีการฝึกอะ วิธีการฝึกคือเพื่อนๆพยายามคุมเส้นให้ชำนาญครับแล้วพยายามฝึกสานเส้นให้ได้ทุกมุมครับการสานเส้นคือการลากเส้นเรียงกันเป็นแถวนะฮะเรียงกันเป็นแถวมันคล้ายๆการแรงเงานะครับแต่ว่าเราไม่ได้แรงเงาโดยการแบบไปคุมน้ำหนักมืออ่าแรงเบาตรงนั้นแต่ว่าเราใช้โดยการใช้เส้นค่อยๆสานไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น การเพิ่มความหนักของเงาคือการสานทับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะทำให้เงามันดูหนักขึ้นมันดูเข้มขึ้นมันขึ้นอยู่กับการสานเส้นนะครับให้เพื่อนๆพยายามสานเส้นให้ได้ทุกมุมนะครับทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นมุมแนวตั้งแนวนอน นะครับแนวทะแยงแนวเฉียงแนวอะไรเงี้ยพยายามฝึกสานเส้นให้ได้ทุกมุมและพยายามเรียงเส้นเนี่ยให้มันได้เท่าๆกันนะครับ พยายามเรียงเส้นให้มันได้เท่าๆกันเพื่อที่ว่าเวลาสานเส้นงานจะได้ออกมาสวยครับ พยายามเรียงเส้นให้มันได้เท่าๆกันแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเส้นจะคมหรือไม่คมนะครับเพราะว่าสายสานเส้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องคมงานก็ออกมาดูดีฮะ แล้วก็พยายามฝึกการสานเส้นนะครับแทนการแรงเงานะครับโดยการฝึกสานเส้นทับ ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นสานเส้นตัวแรกเป็นแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สานเส้นมุมทะแยงทับไปอีกทีหนึ่งเงี้ยมันก็จะเกิดเงาที่มันเข้มขึ้นอะไรเงี้ยก็ไปฝึกตรงนั้นนะครับแล้วก็พยายามต่อเส้นนะครับพยายามต่อเส้นเหมือนคลาสแรกเลยนะครับเหมือนเส้นคมเลยแต่มันไม่จำเป็นต้องเนียนก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเนียนตาขนาดนั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องคมกริบก็ได้แต่การฝึกต่อเส้นจำเป็นนะครับการฝึกต่อเส้นจำเป็นเพราะว่า เวลาเราวาดนะครับเราไม่สามารถตวัดมือได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับการวาดที่วาดง่ายที่สุดคือการตวัดมือถูกไหมตวัดแค่ข้อมือ นะครับนั่นคือวาดง่ายสุดแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องฝึกก็ได้นะครับแทบไม่ต้องฝึกเพราะเราก็เขียนหนังสือกันมาเราก็ใช้แค่ข้อมือตวัดนะครับเราไม่ได้ลากกันไปทั้งแขนการตวัดข้อมือเนี่ยมันฝึกง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการต่อเส้นหรือว่าการลากเส้นเนี่ยมันจำเป็นมากๆเวลาเราวาด พวก เส้นที่มันรู้สึกว่าเราต้องตัดเส้นแล้วมันยาวเกินไปนะครับเราไม่สามารถเลยครับที่จะลากตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดจบในตอนที่แบบว่าเส้นมันยาวๆอ่ะแบบอย่างเช่นเราลากตั้งแต่โคนผม ไปยังปลายผมอย่างเงี้ย ลากไปแค่เส้นเส้นเดียวอ่ะมันมันเป็นไปได้ยากมากๆครับมันเป็นไปได้ยากมากๆหรือต่อให้ทำได้อ่ะเส้นมันจะดูไม่มีแบบไม่มีน้ำหนักนะครับมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันดูแบบว่ามันใช้เวกเตอร์ดัดเอาอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยครับเพราะฉะนั้นการฝึกต่อเส้นจึงจำเป็นแทบทุกคลาสเลยครับ ฝึกพยายามฝึกต่อเส้นแต่ว่าสายสานเส้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องคมก็ได้นะครับผม แล้วก็สายที่สามนะครับหรือว่าคลาสที่สามคือการฝึกเส้น แบบผสมครับ สายที่สามคือการผสม คือคุณชำนาญทั้งเส้นคม และเส้นสานครับ คุณชำนาญทั้งเส้นคมและเส้นสาน ถ้าผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับก็เหมือนกับ ลายเส้นที่คมด้วยนะครับแล้วก็สานเส้นด้วยอย่างเช่นงาน comic นะครับงาน comic นี่เส้นของคมด้วยนะครับแล้วก็สานเส้นนี่เส้นเขาจะออกมาคมด้วยครับผม หรือถ้า ให้เห็นภาพก็เหมือน บลีช นะครับบลีชเทพมรณะนะครับเป็นฉบับมังงะนะครับหรือแม้กระทั่ง วันพันแมน นะครับฉบับมังงะอย่างเงี้ย อ่าก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าเส้นแบบผสมที่เขาชำนาญทั้งสองอย่างนะครับทั้งเส้นคมด้วยและเส้นสานด้วยเนี่ยมันก็จะออกมาทำให้งานเนี่ยมันดูแบบมันดูน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับการฝึกเส้นแบบผสมก็คือการฝึกทั้งเส้นคมและเส้นสานให้ชำนาญครับเวลาเพื่อนๆไปเขียนมังงะงานเพื่อนๆจะดูแบบดูอลังมากๆนะครับดูอลังมากๆถ้าชำนาญได้ทั้งสองสายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยขอแค่เพื่อนๆเนี่ยชำนาญได้แค่สายใดสายหนึ่งเนี่ยแล้วมาเขียนการ์ตูนนะครับหรือวาดรูปเนี่ยงานก็ออกมาดีแล้วนะครับ งานออกมาดีมากๆแล้วนะครับอย่างเช่นสายที่หนึ่งนะครับงานที่ดีๆนะฮะที่แบบคมๆที่พอจะยกตัวอย่างมาให้เพื่อนเห็นภาพได้ก็อย่างเช่นโซมะยอดนักปรุงนะครับเส้นคมมากครับเส้นคมมากหรืออ่า High School ดี เอ็กซ์ ดี อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ To Love Ru อย่างเงี้ยฉบับมังงะอย่างเงี้ยเส้นคมมากครับแบบคมกริบเลยเส้นไม่ต้องคมก็ได้มาฉบับสานเส้นสานเส้นที่แบบไม่คมเนี่ยก็จะแบบ มีอะไร Chainsaw Man นะครับ Chainsaw Man หรืออ่ การ์ตูนแนวสยองขวัญของอาจารย์อิโต้จุนจิอะไรอย่างเงี้ย นะครับลายเส้นแกก็จะแบบ เส้นไม่คมแต่ว่าการสานเส้นเนี่ยมันจะดึงอารมณ์และดึงมิติภาพนั้นให้มันดูน่าสนใจขึ้นไปอีกแบบหนึ่งครับหรือสายสุดท้ายคือการผสมครับคือคุณชำนาญทั้งสองอย่างเลย นะครับอันนี้ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันออกมาสวยและน่าสนใจมากขึ้นไปอีกฮะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเลือกคลาสที่หนึ่งคลาสที่สองคลาสที่สามชำนาญทั้งสองอย่างเลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยครับว่าต้องการที่จะฝึกให้ตัวเองเนี่ย ไปอยู่ในจุดไหนนะครับแต่ว่าวิธีการฝึกอ่ะมีอยู่แค่สองขั้นตอนเท่านี้เองครับสรุปเลยคือการฝึกเส้นเนี่ยมีอยู่แค่สองขั้นตอนเท่านั้นเองครับคือการฝึกเส้นให้อยู่ในระดับที่คุมได้ครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกแบบไหนก็ตามครับเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการฝึกแบบอื่นก็ได้นะครับแบบไหนก็ได้นะครับที่สามารถหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับใน YouTube ใน Twitter Pixiv อะไรก็ตามแต่เพื่อนๆสามารถไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยมีข้อมูลฟรีให้เพื่อนๆเนี่ยดูเยอะมากนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกคุมเส้นได้นะครับอันนี้คือเลเวลแรกเลเวลแรกคืออยู่ในระดับที่คุมเส้นได้ครับ แล้วก็ต่อไปคือระดับที่สองคือ การฝึกเส้นให้ชำนาญครับการฝึกเส้นให้ชำนาญเนี่ยก็จะมีแยกย่อยสายออกไปนะครับซึ่งในคลิปนี้มีอยู่สามสายก็คือเส้นคมเส้นสานแล้วก็เส้นแบบผสมครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ฝึกแล้วก็เลือกคลาสได้เลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับที่มีปัญหาในการฝึกวาดแล้ววาดออกมาแล้วภาพมันแป๊กภาพไม่สวยนะครับเส้นเบี้ยวเอยวาดดวงตาก็ดูแปลกๆนะครับคุมเส้นไม่ได้ทรงผมตัวละครมันดูแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับฝึกแค่ไหนก็ไม่สวยทั้งๆที่รู้หลักการการวาดผมแล้วแต่ก็วาดแค่ไหนผมก็ออกมาไม่สวยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ปัญหาของการฝึกวาดหรอกครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องนี้แหละฮะคือการคุมเส้นของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาฮะ ถ้าเส้นของเรามีปัญหานะครับผมอยากให้เพื่อนๆ พักการฝึกวาดไว้ก่อนนะครับพักการฝึกวาดไว้ก่อนแล้วมาฝึกเรื่องเส้นครับเพราะว่าการฝึกเส้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาน้อยลงครับ มันจะประหยัดเวลาเรา มันจะทำให้เราเก่งไวขึ้นครับ หลายๆคนถามกับผมนะครับว่าฝึกยังไงให้เก่งไวนะครับ หลายๆคนเนี่ย ก็วาดมาหลายปีแล้วนะครับ วาดมาหลายเดือนแล้วเงี้ย บางคนเพิ่งเริ่มวาดอย่างเงี้ย จะทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาตัวเองได้ไวที่สุด จริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การฝึกฝนหรือว่าแบบฝึกหรอกฮะ แบบฝึกนี่มีให้ดูเยอะแยะมากมายเลยครับตามอินเทอร์เน็ต แต่ หลายๆคนนะครับก็จะเข้าไปดูแล้วก็ละเลยเรื่องของการคุมเส้นไปนะครับ จริงๆเรื่องของเส้นเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้า เพื่อนๆคุมเส้นไม่ได้วาดกี่รูปก็แป๊กครับ ฝึกแค่ไหนงานก็ออกมาแย่ครับแล้วเสียเวลาอีกต่างหากนะฮะมีหลายคนนะครับมักบอกว่าฝึกไปเรื่อยๆวาดไปให้เยอะๆนะครับขยันให้มากๆแล้วรูปมันจะออกมาสวยกว่าเมื่อวานเองมันจะสวยกว่ารูปที่เราวาดเมื่อเดือนก่อนมันจะสวยกว่ารูปที่เราวาดเมื่อปีที่แล้วมันสวยขึ้นอยู่แล้วครับขอแค่ขยันการขยันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การขยันโดยไม่รู้ว่าเส้นตัวเองคุมได้หรือเปล่าไม่รู้วิธีการคุมเส้นหลับหูหลับตาขยันต่อให้ขยันวาดแค่ไหนมันก็ออกมาไม่สวยครับแล้วก็เสียเวลาด้วยครับ เสียเวลาด้วยผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ไปฝึกวาด แล้วละเลยการคุมเส้นแล้วก็เสียเวลาไปแบบเป็นเดือนเป็นปีเหมือนกับหลายๆคนที่เจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ไปฝึกเรื่องเส้นอย่างที่ผมแนะนำดูนะครับมีข้อมูลฟรีให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตในการฝึกคุมเส้นเพื่อนๆลองไปฝึกดูนะก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอาจจะไม่ใช่พอดแคสต์ที่ยาวมากนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยได้อีกเยอะเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับหรืออยากจะมาปรึกษานะครับก็มี Discord ให้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมีห้องส่งการบ้านด้วยนะครับใครที่อยากจะให้ผมแบบใครที่อยากจะให้ผมแนะนำนะครับหรือว่าติงานวาดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับงานวาดเนี่ยแปะรูปไว้แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ในห้องส่งการบ้านได้เลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดตามผลงานอื่นๆนะครับก็ไปติดตามกันได้ที่เพจ Facebook หรือว่า Twitter นะครับไปติดตามกันได้นะฮะตอนนี้ก็วาดงาน Doujin อยู่นะครับอาจจะเลทหน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ คิดว่าเอ้ยฉันโตแล้วฉันแยกแยะได้แล้วก็มาติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็มาติดตามหรือมาพูดคุยหรือมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้หมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปติดตามงานก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีฮะ